นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code เรียนรู้อะไรต่างๆได้นะครับ ก็มีในในทุกชั้น อันนี้คุณครูเอาไปให้เองที่บ้าน
อืม
นะครับ แล้วก็สอนนักเรียนผ่านระบบออนไลน์ นะครับ อันนี้จะเป็นเรียนได้อยู่ที่บ้านโดยที่ไม่ได้กระทบการเรียนการสอนแล้วก็คุณ
เรียนรู้ แต่ก็ก็คือมีคุณครูเข้าไปดูเป็นระยะระยะอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็คุณครูครูประจำชั้นนี่แหละครูที่ ก็คือชื่อเขา
อาจารย์ช่วยเปิด โอเค
อันนี้ก็จะเป็นใบใบงานในรายวิชาต่างๆที่นักเรียน
อ่า ก็คือน้องอยู่บ้านน้องก็ได้ทำงาน
ไฟล์แล้วก็ส่งให้กับครูประจำวิชาเขาเลยค่ะ เพื่อให้เขาได้ลงคะแนนได้อย่างรวดเร็วอะค่ะ
โทษก็คือมันเป็นช่วงการทำกิจกรรมพานไหว้ครู ซึ่งวันนั้นก็ขึ้นไปบนห้อง เหตุการณ์บนห้องคือ มันเปิดแอร์เป็นช่วงของเพิ่งเปิดเรียนใหม่ๆ แล้วก็เป็นช่วงโควิดด้วย นักเรียนเปิดแอร์ แล้วคราวนี้มีการเล่นบนห้อง มีการเล่นบอลบนห้อง คราวนี้ก็เลยกลัวว่า หนึ่ง คือเปิดแอร์ถ้า แล้วเกิดมีนักเรียนคนหนึ่งป่วยหรืออะไรขึ้นมากลัวว่ามันจะมีการแพร่กระจายของเชื้อโรคด้วยอะไรด้วย จะทำให้นักเรียนติดเชื้อได้ มันจะ ผลเสียมันจะเยอะกว่า ก็เลย สั่งลง ตอนแรกก็ถามก่อนว่า อา ใครเป็นคนเปิดแอร์ เปิดทำไม และทำไมถึงเล่นในห้อง
อืม
แต่ก็ยังไม่มีนักเรียนรับ ก็เลย อะ ถ้าไม่มีใครรับนะ จะสั่งลุกนั่ง หนึ่งร้อย ทีหนึ่งร้อย
อืม
ครั้ง อะ ก็คราวนี้ก็ยังไม่มีใครรับ ยังนิ่ง ก็เลยสั่งนักเรียน ลุกนั่ง แต่คราวนี้ ก็คือนักเรียนก็ เท่าที่ครูดูก็คือไม่ได้ลุกนั่งจริงจัง ก็บางคนก็ทำท่าเยาะๆ คือจับเอาเก้าอี้สอง สองข้าง แล้วก็เยาะๆ ไม่ได้สูงไม่ได้อะไร บางคนก็นั่งแอบอยู่
อืม
หลังโต๊ะข้างหลังเอาเก้าอี้บังเอาโต๊ะบัง แต่ส่วนตัวของนัก นักเรียนที่ เจ็บขาที่ป่วยก็คือ ไม่ได้ อ่า ลุกนั่งครบจำนวนอะไรทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครูก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้มันเป็นอย่างนี้ คือ หนึ่ง ก็คือหวังให้นักเรียนมีระเบียบวินัย กลัวว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเปิดเทอมได้ สอง สัปดาห์เพิ่งเปิดจากโควิดใหม่ๆ ถ้านักเรียนแบบมีการติดเชื้อ เพราะต่างคนต่างจากมา กลับมาจากภูมิลำเนา ก็ไม่รู้ว่าทุกคนไปทำอะไรมาบ้าง ไปอยู่ที่ไหนมาบ้าง และใครเจ็บไข้ได้ป่วยยังไง ถ้ามันมีการติดเชื้อตรงนั้นมันจะรุนแรงยิ่งกว่าค่ะ
เนื่องจากของเรามีนักเรียนจำนวน สี่พันสองร้อย คน ฉะนั้นก็จะมีนักเรียนที่มีความแตกต่างหลากหลาย การดูแลของนักเรียนในแต่ละคนผมคิดว่าครูทุกๆที่ก็เหมือนกัน คือต้องการให้นักเรียนที่ เข้ามาเรียนกับเราทุกคนได้มีระเบียบวินัย มีคุณภาพที่จบการศึกษาไป แล้วก็ เราตั้งใจนะครับในเรื่องของความรู้ ซึ่งก็ต้องมาคู่กับระเบียบวินัยยิ่งโรงเรียนขนาดใหญ่ๆแล้ว การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขให้เกิดปัญหาต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ควบคู่ไปกับสวัสดิภาพและความปลอดภัยของลูกๆ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาทันทีที่ได้รับข่าวจากคุณครูนะครับ หลังจากที่มีการลงโทษนักเรียนไป ซึ่งโรงเรียนพยายามที่จะเน้นย้ำ ตลอดเวลาเรื่องของการลงโทษที่ให้ออกมาในลักษณะของการบำเพ็ญประโยชน์ หรือในเชิงสร้างสรรค์ แต่เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วก็ได้มีการคุยกับคุณครู ถึงขั้นตอนต่างๆในการดูแลหรือ ทำให้สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับนักเรียนแล้วเนี่ยมันผ่อนคลายขึ้น โดยโรงเรียนมอง วิธีการต่างๆไว้อยู่ สาม ขั้นตอนหรือ สาม แบบ ก็คือ หนึ่ง ดูแลช่วยเหลือในเรื่องของการรักษาพยาบาล ก็ อย่างที่คุณครูเล่าไปคือทันทีที่มีการมา ปรึกษาแล้ว เราก็ให้รวบรวมค่ารักษาต่างๆ ที่เป็นใบเสร็จต่างๆที่ผู้ปกครองพาไปพบแพทย์ เข้ามารวมกันแล้วก็เบิก โดยโรงเรียนได้ มีเงินส่วนหนึ่งที่มาจากผู้ มีจิตจิตกุศลได้บริจาคมาไว้เพื่อการดูแลนักเรียนที่เจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุอยู่อยู่แล้ว และขณะเดียวกันก็มีบริษัทประกัน ซึ่งโรงเรียนได้ซื้อประกันอุบัติเหตุ ได้ให้ทุนมาไว้ก้อนหนึ่งในการดูแลกรณีฉุกเฉิน ซึ่งเบื้องต้นในช่วงของสัปดาห์แรกก็ได้มีการดูแลในส่วนที่ผู้ปกครองจ่ายไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ ประสานคุณครูว่า ให้ติดตามข่าวสารตลอด แล้วก็หากมีใบเสร็จอะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาก็ให้ส่งมาที่โรงเรียนนะครับ ก็จะเบิกจ่ายให้ แล้วก็ได้ถามคุณครูว่า ถ้ากรณีแบบนี้แล้วผู้ปกครอง มีการรักษาลูกไปนานขึ้นหรืออื่นใดคุณครูพร้อมที่จะดูแลช่วยกันกับทางโรงเรียนไหม คุณครูบอกว่ายินดี ทุกอย่างเพียงแต่ว่าระยะเวลาของการรักษาเข่าอาจจะใช้เวลานานหน่อย
อืม
จึงเป็นเหตุอย่างเช่น ล่าสุดนี้ผู้ปกครองแจ้งว่าแพทย์จะนัดอีกครั้งวันที่แปดตุลาคม
อืม
แปดตุลาเราก็ได้คุยว่ายังไงถ้ามีใบเสร็จช่วงนี้ก็ส่งมาเบิกกับประกันหรือเงินส่วนอื่นก่อนแต่ว่าหากแพทย์วินิจฉัยว่าต้องดำเนินการอย่างอื่นในการรักษาระยะยาวแค่ไหนเดี๋ยวเรามาตกลงกันอีกทีหนึ่ง นะครับในส่วนที่สองที่เป็นการดูแลที่โรงเรียนไม่ทิ้งก็คือเรื่องของการเรียนของลูกๆไม่ใช่เฉพาะนักเรียนคนนี้นะครับนักเรียนหลายคนที่เรา
ครับ
ดูแลอยู่เช่นประสบอุบัติเหตุนะครับหรือว่ามีอาการเจ็บป่วยต้องรักษาตัวเรื้อรังเนี่ย เราก็รักษาตัว ต่อเนื่องเนี่ยเราก็จะให้นักเรียนได้หยุดอยู่ที่บ้านจนกว่าอาการป่วยจะดีขึ้นแต่ระหว่างที่หยุดเนี่ยคุณครูจะแจกคู่มือ ประกอบการเรียนซึ่งเราเตรียมไว้สำหรับกรณีหากโควิดระบาดรอบที่สองในนั้นจะมีใบงานใบความรู้มีสื่อวิดีโอที่ทำเป็นเล่มไว้ให้ระดับชั้นละสองเล่มนะครับ ให้คุณครูได้ติดต่อแล้วก็บอกคุณครูว่า ให้ไปดูนักเรียนที่บ้านหรืออาจจะมีการสอนนักเรียนผ่านระบบออนไลน์ต่างๆอย่าให้มีผลกระทบกับการเรียนแต่หากนักเรียนสามารถที่จะพอเดินทางมาโรงเรียนไหวเราก็ไม่ขัดข้องซึ่งที่ผ่านมาตลอดสองเดือนนักเรียนก็อยากมาเรียนแหละอยากมาเจอเพื่อนนะครับแล้วก็ เราก็เลยอ่ะยินดีที่จะให้มาแต่ว่าแม้แต่สอบกลางภาคคุณครูก็เป็นคนเอาข้อสอบ ไปให้ อยู่ที่บ้านนะครับในการทำข้อสอบกลางภาคช่วงที่ผ่านมาแล้วก็มีการสอนออนไลน์มีการเทรนตลอดนะครับ ส่วนที่สามที่เราดูแลก็คือความรู้สึกของลูก ที่ ก็กังวลใจนะครับยิ่งพอเป็นข่าวออกมาแล้วก็กังวลใจว่า ลูกๆจะ ลูกๆคนอื่นที่เพื่อนในห้องด้วยกันเองนะครับจะมีการทำอะไรที่ไม่ ทำให้ลูกก็คือน้องที่เจ็บเข่านี้ เสียกำลังใจในการเรียนไหม
ครับ
ซึ่งเราก็พยายามจะบอกลูกให้คุณครูคุยว่าหนูไม่ได้ผิดอะไรเลย
ครับ
นะครับหนูยังเป็นลูกศิษย์ที่ดีของคุณครูคุณครู กับผู้กับคุณครูท่านอื่นเองผอ.เองก็ ถือว่าหนูเป็นลูกศิษย์เหมือนเดิมทุกอย่างครับไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลใจทันทีที่หาย หรือดีขึ้นหนูสามารถมาเรียนได้ตามปกตินะครับแล้วก็พยายามที่จะให้กำลังใจ ในหลายช่องทางสำหรับลูกเองก็เป็นการเยียวยาจิตใจ ส่วนของผู้ปกครองโรงเรียนต้องต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า ความชัดเจนของเราก็ กล้ายืนยันตรงนี้ครับว่าทั้งคุณครูเองแล้วก็ทางโรงเรียนจะร่วมกันดูแลดำเนินการช่วยเหลือให้การรักษาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่นานแค่ไหนก็ตามนะครับก็ยินดีดูแล
อืม
ครับผม
ครับโอเคขอบคุณครับ